คลิปนี้มาเป็น พระหล่อบ้างนะครับ เป็นพระหล่อขนาดเล็ก นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้ว เป็นหลวงพ่อ เดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไม่ทราบเนื้อของ องค์หล่อตัวนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ไม่ทราบปีที่สร้างด้วย รู้แต่ว่าได้มาจาก งานฌาปนกิจศพนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าสามเจ็ด เพราะฉะนั้น พระหล่อชิ้นนี้ก็ต้องผลิตก่อนปีสองห้าสามเจ็ด นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิม นะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังก็ไม่มีอะไร นะครับ เป็นลายพิมพ์ สวยนะ ค่อนข้างสวย ด้านหน้าก็จะมี ที่ฐานนะครับ ก็จะ มี พิมพ์ว่าหลวงพ่อเดิม ส่วนที่ฐานเนี่ยก็จะเรียบ ใต้ฐานจะเรียบไม่มีพิมพ์ปั๊มอะไรนะครับ มีตำหนินิด จุดสองจุด นะครับ เอามาส่องดูนะครับ ค่อยๆดูลงไปนะครับ ด้านล่าง หลวง พ่อเดิมนะครับ ชัดๆ ด้านข้าง แล้วก็ค่อยไปดูด้านหลัง มาดูที่ ใต้ฐานนะครับ รอยแหว่งของ ตัววัตถุนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็สวยไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ของสะสมที่ สวยนะครับหลวงพ่อเดิมครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอเคครับสำหรับชิ้นนี้ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้า